สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผม TW และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องบากิภาคหนึ่งถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมช่วยมือไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มีกลุ่มนักเลงที่รอเล่นงานเด็กที่ชื่อว่าบากิอยู่ นักเลงกลุ่มนั้นมีอาวุธครบมือ และมีจำนวน 100 คน เพื่อที่จะจัดการบากิคนเดียว โดยการต่อสู้นี้มีตำรวจคอยเฝ้าดูอยู่ และแล้วบากิก็ได้ปรากฏตัวและได้วิ่งเข้าใส่ทันที บากินั้นพุ่งเข้าไปซัดฝ่ายตรงข้ามโดยไม่สนจำนวน บากิซัดไปเรื่อยๆจนเริ่มเสียท่าเพราะจำนวน และบากิก็ได้ล้มลง ตำรวจก็ได้วิ่งเข้ามาห้ามจำนวนที่บากิจัดการไปได้คือ 37 คน บากิที่ตกใจฟื้นขึ้นมาก็เผลอถีบปากตำรวจไปหนึ่งที จากนั้นตำรวจก็ได้เดินไปส่งบากิถึงที่บ้านเพราะนักเลงทั่วเมืองนั้นพร้อมจะกระทืบบากิตลอดเวลา เห็นอย่างนี้บากิก็มีอายุแค่ 13 ปีหรือม.1 นั่นเอง วันถัดมาบากินั้นต้องเข้าโปรแกรมออกกำลังกาย แต่บากิก็ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว บากิอาละวาดจนห้องนั้นเละไปหมด แล้วเขาก็จะไม่เข้าโปรแกรมนี้แล้ว เพราะมันไม่ช่วยอะไรเลย แล้วบากิก็ออกมา ระหว่างที่เขานั้นครุ่นคิดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อดี เพราะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เขาไม่มีทางเก่งเท่าพ่อของเขาแน่ ตอนนั้นเองที่นักมวยคนหนึ่งที่กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ บากิได้เห็นอะไรบางอย่างในตัวชายคนนั้น บากิก็เลยแอบตามไปจนไปถึงยิมยิมหนึ่งที่ชายคนนั้นเป็นมวยสากล แต่คู่ต่อสู้คือมวยไทย แต่มวยสากลนั้นกลับเอาชนะได้อย่างง่ายดาย บากิที่เห็นดังนั้นจึงเลือดร้อนและได้ซ้อมกระสอบทรายโชว์ยูริหรือชายที่เขาตามมา ก็ได้จ้องมองอยู่ บากิจึงได้ท้าสู้แม่งเลย บากินั้นได้ใส่นวมพร้อมเรียบร้อย การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น บากิที่ไม่ทันตั้งตัว นั้นก็โดนหมัดแรกเข้าไปเต็มๆ และภาพก็ตัดไปที่ชายคนหนึ่งที่กำลังตามหาตัวท็อปของญี่ปุ่นอยู่ และเขาก็ได้ไปดูการต่อสู้ของตัวท็อปฮานายามะเด็ก 15 ร่างสูงใหญ่ เขานั้นต้องเจอกับชาวต่างชาติฮานายามะนั้นยืนให้คู่ต่อสู้ต่อยฟรีๆ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย และได้สวนไปหนึ่งหมัด เพียงหมัดเดียวเท่านั้นศัตรูถึงกับร่วงเลย และก็ได้เข้าไปซัดต่อรัวๆ ทางด้านบากีเป็นรองอย่างมาก แต่พอบากีตั้งตัวได้ก็ได้สวนคืนจนยูรินั้นเหวอไปเลย และยูริก็ได้ตั้งสมาธิคิดถึงสมัยก่อน แล้วเขาก็เอาจริง ปล่อยหมัดตรงโดนบากิเต็มๆ บากินั้นถึงกับน็อกไปเลย ทางด้านผู้ชายที่ตามหาตัวท็อปนั้น เขาเป็นลูกน้องของแม่บากิ แม่บากิได้ใช้ให้เขาไปตามหาคนที่เก่งที่สุดมาสู้กับบากิฮานายามะได้ยินว่าบากิอายุแค่ 13 ถึงกับเดินหนีเลย แต่พอพูดว่าเป็นลูกของยูจิโร่ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกฮายาม่านั้นถึงขั้นกำหมัดเลย บากิที่ฟื้นขึ้นมานั้นก็ได้กลับบ้านไปและก่อนจะถึงบ้าน แม่เขาก็ได้มาหาและจูบอวยพรให้บากินั้นแข็งแกร่งขึ้นให้เหมือนพ่อเขา จากนั้นบากิก็ได้เก็บข้าวของเพื่อไปฝึกด้วยตนเอง ของที่ขนไปยิ่งกว่าย้ายบ้านซะอีก บากิได้ออกจากบ้านและเดินทางไปที่บ้านพักในป่าลึก เป็นบ้านพักของคนที่ชื่อว่าอันโด เป็นคนสนิทกับครอบครัวฮันมะมานานแล้ว บากิจะมาอยู่แล้ว แล้วก็จะฝึกแถวๆนั้น ตอนที่บากิไปถึงก็หมดแรงและหลับไป พอตื่นมาก็ได้นั่งคุยกับอันโด บากินั้นอยากจะไปที่หน้าผาลาตี อันโดก็ได้ห้ามอย่างหนักแน่น เพราะที่นั่นนั้นอันตรายมาก ที่นั่นมีลิงยักษ์อาศัยอยู่ มันชื่อว่าวานอนลาตี มันเคยมี2ตัว แต่ยูจิโร่เคยฆ่ามันไปแล้ว บากิก็ได้ยืนการจะไปโดยไม่ฟัง และเขาก็ได้ไป แล้วมันก็ออกมาจริงๆ ลิงยักษ์สูง2เมตร วานอนลาตี ในขณะที่บากิกำลังอึ้งอยู่ อันโดก็ได้ออกมาและขว้างขวานใส่ แต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลย แถมกัดขวานพังเป็นของเล่นเลย บากิก็โดนซัดซักกระเด็น อันโดก็พลาดโดนกรงเล็บของเจ้าลิงเข้าที่ท้อง บากิเลยโยนตะเกียงใส่มัน และตามด้วยน้ำมัน ลิงยักษ์เลยหนีไป บากิและอันโดเลยรีบกลับบ้าน บากิได้รีบเอาวอดก้ามาฆ่าเชื้อที่แผล แต่ก็ยังไม่พอ อันโดได้สั่งให้เอาดินปืนมาจำนวนมาก และเผาตรงบริเวณแผล จากนั้นบากิก็ได้กดปุ่มฉุกเฉินให้เฮลิคอปเตอร์มารับอันโดไป บากิก็ได้ตั้งปฏิญาณว่าจะแข็งแกร่งขึ้น บากิทั้งกินและฝึกอย่างหนัก จนสมองส่วนสุดท้ายที่เรียกว่า Ender Brain สมองที่สามารถทำให้ออกกำลังกายได้ถึงขีดสุด ก้าวข้ามขีดจำกัด บากิได้ก้าวข้ามความกลัวของตัวเองด้วยการกระโดดเหวลึก เขานั้นกระโดดลงไปจนเซลล์ประสาทและกล้ามเนื้อนั้นสั่งการให้ขยับตัวจนเขานั้นสามารถก้าวข้ามมาได้ จากนั้นบากิก็ได้ไปท้าสู้อีกครั้ง บากิได้จุดไฟล้อมเพื่อเป็นสังเวียนของเขากับลิงยักษ์ บากิได้เปิดฉากโจมตีไปที่ลูกตาของลิงได้หนึ่งข้าง แต่ลิงยักษ์ก็ดูเหมือนจะไม่เจ็บ และได้หยิบลูกตาของตัวเองออกมากินโชว์ จากนั้นลิงยักษ์ก็สวนใส่บากิอย่างหนักหน่วง บากิทั้งโดนกัดและเตะและต่อย แต่บากิก็ได้เตะไข่ของมันจนหลุดพ้นออกมาได้ และบากิก็ได้เปลี่ยนแผนการสู้ เพราะหนังของลิงนั้นหนามาก เขาเลยเลือกโจมตีให้มันน็อกแทน และได้ผล แต่พอบากิเข้าไปซ้ำ เจ้าลิงยักษ์ก็ลุกขึ้นมาและจับบากิทุ่มสมอบ บากิถึงกับหมดสภาพเลย และมันก็ทุ่มแล้วทุ่มอีก ตอนนั้นเองที่สมองส่วนนั้นได้ตื่นขึ้นอีก ทางฝั่งอันโดที่กลับมาพอดีก็ได้รีบไปช่วยบากิ แต่พอมาถึงบากิก็สั่งห้าม ไม่ให้อันโดเข้ามายุ่งกับการต่อสู้ของพวกเขา หลังจากนั้นเองที่บากิได้ซัดเจ้าลิงยักษ์และเอาชนะมันมาได้ ลิงยักษ์ก็ได้หนีไป อันโดก็ได้ให้บากิทำอะไรบางอย่าง อันโดจะให้บากิเอาของไปให้เจ้าลิงยักษ์ บากิได้เข้าไปที่สุสานวานอน เข้าไปเจอกับโครงกระดูกบรรพบุรุษวานอนมากมาย บากิก็ได้หยิบกะโหลกวานอนที่ยูจิโร่เป็นคนฆ่า บากิได้เอามาคืนให้เจ้าลิงยักษ์ เจ้าลิงยักษ์ที่เห็นดังนั้นก็ได้มอบเขี้ยวของมันให้ เป็นเขี้ยวที่หลุดจากการต่อสู้กับบากิ ระหว่างที่บากินั้นไปฝึก ฮานายามะก็ได้มาที่บ้านของบากิทุกๆวัน เพื่อจะสู้ด้วย วันนั้นเองที่บากิได้กลับมา แต่คาดกับฮายามะไปนิดเดียว คนของแม่ก็ได้เรียกบากิไปหาแม่ บากิก็ได้ไปหาแม่และนั่งดูวิดีโอที่ยูริป้องกันแชมป์ด้วยกัน ยูรินั้นหลบได้ทุกหมัดและชนะด้วยหมัดเดียว ตอนนี้ยูรินั้นเป็นนักมวยที่มีทักษะที่ดีที่สุด แต่บากิก็มองว่าช้ามาก คนของแม่บากิก็ได้ไปเสนอเงินให้ยูริ100 ล้านเยนเพื่อ rematch กับบากิ แต่ยูริก็ปัดตกไป วันต่อมาบากิก็ได้ไปหายูริ และก็บอกว่า sport กับ grappler นั้นไม่เหมือนกัน grappler คือการต่อสู้ที่ทำได้ทุกอย่าง การต่อสู้ที่แท้จริง บากิได้บอกว่ามวยสากลนั้นไม่มีคุณสมบัติพอ แต่นักมวยข้างๆนั้นไม่พอใจเลยโชว์หมัดที่ต่อยกระสอบทราย 120 กิโลสะปิวเลย แต่บากิก็ได้เดินไปหากระสอบทรายและโชว์ตัดกระสอบทรายด้วยมือเปล่า แต่กระนั้นบากิก็ชื่นชมสิ่งที่ยูริกำลังจะทำ ยูริกำลังจะชกข้ามรุ่นจาก lightleweight ไปชกกับเฮฟวีเวท บากิก็ได้ไปนั่งรอดูกับแม่ของเขา แต่ตอนนั้นเองที่ฮานายาม่าได้ไปบุกไปหายูริและทั้งสองก็ได้สู้กัน ยูรินั้นได้ต่อยเข้าเป้าทุกครั้ง แต่หมัดของยูรินั้นไม่สามารถทำอะไรฮานายาม่าได้เลย ฮานายาม่าก็ยืนให้ต่อยแบบสบายสบายฮานายาม่าก็ได้จับแขนของยูริได้ออกแรงบีบจนเส้นเลือดของแขนยูรินั้นแตกออกมาเลย แต่จิตใจนักสู้ของยูริก็ได้ไม่ยอมแพ้ เขาได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่ต่อสู้ แต่หมัดฮานายาม่านั้นหนักเกินไป ยูริล้มลงไปได้ถูกหามไปโรงพยาบาลทันที บากิที่รู้เรื่องนี้ก็ทำทีเฉยๆเลยบอกว่าจะไปนอน แต่จริงๆแล้วเขาได้บุกไปหาฮานายาม่าทันทีเลย เขานั้นอยากจะสู้กับฮานายาม่าไม่ไหวแล้ว และบุกเข้าไปและพังเข้าของ บากิได้เดินไปหาฮานายาม่าแต่ฮานายาม่าเอาแต่นั่งเก๊กอยู่ได้ บากิเลยเตะเข้าไปที่ก้านคออย่างจัง ลูกเตะนี้ทำเอาฮานายาม่านั้นต้องเอามือยันพื้นเลยทีเดียว ฮานายาม่านั้นได้แต่ตกใจ แต่ตำรวจก็ได้มาก่อน บากิก็ได้กลับไปและบอกว่าจะแก้เมื่อไหร่ก็ได้ตลอดนะ ฮานายาม่านั้นโมโหเป็นอย่างมาก ได้เดินลงมาข้างล่างและจัดการพังรถยนต์ภายใน1 นาทีฮานายาม่านั้นไม่เคยล้มหรือมือแตะพื้นมาก่อน ทางด้านยูริก็ได้เจอกับประธาน ประธานได้มาไล่เลขาออก เพราะยูริไม่สามารถต่อยมวยได้อีก ในขณะที่ประธานกำลังดูถูกน้องสาวยูริ บากิก็ได้เข้ามาและเตะตูดไล่ประธานไป บากิได้มาคุยกับยูริและก็เฮฮากัน ภาพก็ตัดมาที่ฮานายาม่าที่มาเยี่ยมคุณแม่ เสร็จแล้วก็กำลังจะไปเล่นงานบากิ บากินั้นได้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่เหมือนเขานั้นจะรู้อยู่แล้วว่าฮานายาม่านั้นจะมา บากิได้ไปสถานที่ที่คล้ายกับผับในตอนนั้นเองที่ฮานายาม่านั้นโผล่มา ฮานายาม่าได้เปิดศึกใส่บากิแบบชุดใหญ่ หมัดของฮานายาม่านั้นหนักกว่าเจ้าลิงยักษ์ซะอีก บากิทั้งโดนเตะต่อยหมัดอัปเปอร์คัต จากนั้นฮานายาม่าก็ได้ยกบากิขึ้นและขว้างลงกระจกจากตึกที่สูงมากๆ แต่บากิก็ได้ปีนสายไฟขึ้นมาและถอดเสื้อเพื่อจะเอาจริงบ้าง บากิก็ได้เข้าไปซัดฮานายาม่าอย่างรวดเร็วและเตะก้านคอจนฮานายาม่านั้นกระเด็นไปไกล ฮานายาม่าได้ลุกขึ้นโดยถอดเสื้อกางเกงออกหรือกางเกงซูโม่และโชว์รอยสักดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะเอาจริงแล้วฮานายาม่าที่ลุกขึ้นมานั่นเองเอาแต่ตั้งรับ บากิก็ได้โจมตีอย่างต่อเนื่องจากนั้นภาพก็เล่าถึงที่มาของรอยสักที่หลังฮานายาม่ารอยสักนั้นคือชายที่มีฉายาว่าชายชาตรีเป็นคนที่สละชีวิตเพื่อช่วยต้นตระกูลของฮานายาม่าต้นตระกูลเลยสักรูปชายชาตรีไว้ที่หลังและสืบต่อกันมาตัดภาพมาที่ปัจจุบันฮานายาม่านั้นได้เริ่มตอบโต้บากิก็ดันพลาดโดนจับแขนและถูกบีบจนเลือดออกเหมือนยูริเลยบากิที่เห็นดังนั้นจึงรีบเช็ดปรากฏว่าเส้นเอ็นนั้นยังไม่ขาดเหมือนยูริบากิก็ได้เอาผ้ามาพันและได้ตั้งรับฮานายาม่าก็จับแขนของบากิข้างเดิมอีกครั้งแต่พอจะบีบซ้ำบากิก็จับฮานายาม่าทุ่มด้วยมือเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นบากินั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเขาเองทำได้ยังไงเหมือนกันฮานายาม่าก็ได้จับอีกข้างแต่บากิก็ทุ่มได้อีกตอนนั้นเองที่ฮานายาม่าได้ตั้งการ์ดขึ้นนั่นหมายถึงเขาจะเอาจริงแล้วนั่นเองฮานายาม่าเดินไล่ต้อนบากิจนจนมุมฮานายาม่าก็ได้ปล่อยหมัดที่ทรงพลังมากๆต่อยบากิไปอัดกำแพงจนกำแพงแตกบากิก็ได้หมดสติไปฮานายาม่าที่คิดว่าจบแล้วก็ได้เดินกลับแต่ตอนนั้นเองที่บากิลุกขึ้นมาและเรียกให้มาสู้ต่อฮานายาม่าก็จัดให้แต่รอบนี้ฮานายาม่าและบากิได้ต่อยหมัดชนกันแต่เป็นนิ้วของฮานายาม่าเองที่หักไปทีละนิ้วละนิ้วฮายาม่าก็ได้ปล่อยหมัดสุดท้ายออกไปหมัดนี้นั้นไม่ได้ชนกันอีกแล้วแต่มันฉลับออกไปก็ใช้จังหวะนี้ปล่อยอีกหมัดจนบากิหมอบลงไปเลยแต่ทางด้านฮานายาม่าก็หมดแรงแล้วเหมือนกันและจู่ๆบากิก็ลุกขึ้นมาและเดินไปหาฮานายาม่าเพื่อคายเศษกระจกที่อยู่ในปากให้เขาดูเขานั้นอมไว้ตลอดการต่อสู้ผู้ชนะคือบากินั่นเองมีนายพรานคนหนึ่งที่เล่าถึงตอนที่เขาออกไปล่าหมีที่ขั้วโลกตอนนั้นเองที่เขาเห็นยูจิโร่ฆ่าหมีขาวยักษ์720 กิโลด้วยมือเปล่ายูจิโร่ได้เดินจากไปพร้อมโชว์หน้าปีศาจที่แผ่นหลังตัดภาพมาที่ยูจิโร่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าบากิและทุกๆคนยูจิโร่บอกว่าที่ทั้งสองนั้นสู้กันมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองง่ายๆคือเขาคิดว่าทั้งสองนั้นยังไม่เอาจริงฮานายาม่าที่ยินดังนั้นจึงท้าสู้กับยูจิโร่และภาพก็ตัดไปตอนที่แม่บากิเจอกับยูจิโร่ครั้งแรกแม่บากินั้นมีแฟนอยู่แล้วและได้ไปงานที่มีแต่คนดังๆอยู่ในงานนั้นมีเวทีต่อสู้อยู่การต่อสู้ครั้งนี้คือมวยสากลและคาราเต้กำลังจะสู้กันและมวยสากลก็ได้แพ้ไปในเวลาแค่30 วิเท่านั้นตอนนั้นเองที่แม่บากิได้รู้สึกถึงสายตาที่กำลังจ้องเขาเขาได้หันไปเจอยูจิโร่แฟนแม่บากิได้เห็นแม่บากิมองคนอื่นเลยตบเขาให้และได้เดินเข้าไปหาเรื่องยูจิโร่ยูจิโร่ก็ได้กวนตีนเข้าไปอีกด้วยการจูบแม่บากิและยูจิโร่ก็ได้ขึ้นไปบนเวทีแต่คนที่มาสู้แทนแฟนแม่บากิคือคาราเต้ที่ชนะเมื่อกี้ ยูจิโร่ก็ได้เอาชนะด้วยการตอกเท้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเลยวันถัดมายูจิโร่ได้ไปหาแม่บากิถึงที่บ้าน ในขณะที่แฟนแม่บากิกำลังด่าทออยู่ยูจิโร่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและฆ่าแฟนแม่บากิทิ้งซะเลย จากนั้นทั้งสองก็ตกลงจะมีลูกด้วยกัน และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันฮานายาม่าได้วิ่งเข้าไปหายูจิโร่ ยูจิโร่เลยเตะเข้าไปที่ขาทีเดียวถึงกับหักเลย จากนั้นยูจิโร่ก็จับฮานายาม่าขึ้นมาด้วยมือเดียว ฮานายาม่าเลยใช้โอกาสนี้จับแขนยูจิโร่เพื่อที่ใช้ท่าบีบ แต่พอบีบไปยูจิโร่ก็แค่เบ่งกล้ามเท่านั้นเอง มือของฮานายาม่าก็หมดแรงเลย ยูจิโร่เลยขว้างฮานายาม่าไปชนกำแพง แล้วเข้าไปต่อยซ้ำฮานายาม่าที่ไม่ยอมแพ้ก็อยากสู้ต่อ แต่ยูจิโร่ก็ได้ใช้มือของเขาบีบจนกรามหักไปเลย ฮานายาม่านั้นพ่ายแพ้หมดสภาพ ภาพตัดมาที่ยูจิโร่ได้ไปหาแม่บากิเพื่อต่อว่าที่ไม่ยอมทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ยูจิโร่อยากให้บากินั้นแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ บากิได้มานั่งคุยกับแม่ของเขา ระหว่างที่คุยแม่ของเขาก็ได้เอาจดหมายออกมาให้ดู จดหมายนั้นมาจากฮานายามะข้อความคืออยากเจอกับบากิ บากิที่ได้อ่านก็รีบวิ่งไปโดยเร็ว พอถึงทั้งคู่ก็คุยกัน บากินั้นบอกไว้เลยว่าเขานั้นจะเก่งกว่าพ่อของเขาให้ดู จากนั้นบากิก็ได้ไปออกกำลังกายทันที ตอนนั้นเองที่ยูจิโร่โผล่ออกมาพร้อมกล่องใบใหญ่ ยูจิโร่ได้บอกว่าอีก1 เดือนข้างหน้า พวกเขาจะต้องมาสู้กัน และยูจิโร่ก็ได้เปิดกล่องออก สิ่งที่อยู่ในกล่องคือร่างที่ตายแล้วของเจ้าลิงยักษ์ บากิที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าลิงยักษ์ฮานายามะเขารู้สึกว่าหลังจากการต่อสู้กับพวกเขานั้นเหมือนเป็นเพื่อนกัน บากินั้นน้ำตาไหลพร้อมวิ่งเข้าไปหาแต่ก็ไม่เป็นผล ที่ยูจิโร่ทำแบบนี้เพื่อยั่วโมโหบากิ บากิก็ได้มานั่งร้องไห้อยู่ริมน้ำและเขาก็เจอกับสไตล์ดัมคนที่อยู่ข้างๆยูจิโร่บ่อยๆ สไตล์ดัมนั้นแนะนำให้บากิไปที่ฮอกไกโด ที่นั่นมีวิธีที่ทำให้แข็งแกร่งเร็วขึ้น บากิได้อยู่บนเครื่องบินเตรียมตัวกระโดด ก่อนกระโดดสไตล์ดัมได้มาเตือนถึงผู้ชาย 5 คนที่อยู่ข้างล่าง ห้ามประมาทเด็ดขาด จากนั้นบากิก็ได้กระโดดลงไป และตอนที่บากิกำลังดูแผนที่อยู่นั้น ชายทั้ง 5 ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและจับตัวบากิไว้ ทางด้านสไตล์ดัมที่นั่งคุยกับทหารที่เก่งกาจอยู่ เขาก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องบากิ แต่ทหารคนนั้นถึงกับหน้าซีด เพราะที่บากิลงไปมีชายคนหนึ่งที่เขาเองยังไม่สามารถเอาชนะได้ เรียกได้ว่าเทียบกับยูจิโร่เลย การส่งบากิลงไปก็เหมือนส่งลงไปตาย ทางด้านบากิที่หนีจากเชือกที่มัดเขาได้ เขาก็ได้แอบรอคนมา และตอนนั้นเองที่1 ใน 5ได้เดินมาเช็ค บากิก็เปิดฉากโจมตีก่อน แต่ทุกครั้งที่บากิโจมตี เขาจะมีแผลกลับมาตลอด บากิเลยต้องใช้ footwork และได้ปล่อยหมัดเข้าไปที่เป้าเต็มๆ หลังจากที่บากิล้มคนที่1ได้ มันก็เดินไปเรียกส้นตีนในป่าทันที อารมณ์ประมาณว่าหิวเลือดหิวน้ำเกลือหิวน้ำแดงอยากมีน้ำแดงออกที่ปากประมาณนั้นแล้วบากิก็ได้เก็บทีละคน2คนพอมาถึงคนที่4ที่5บากิก็เหมือนจะลำบากนิดๆบากินั้นเป็นรอง2คนนั้นเพราะคราวนี้บากิเป็นฝ่ายโดนลุมนั่นเองแต่ก็ไม่หวั่นบากิก็สามารถเอาชนะได้จนครบ5คนแต่ตอนนั้นเองที่ทั้ง5คนสั่งให้บากิรีบหนีไปโดยเร็วที่สุดเพราะคนที่โหดจริงๆไม่ใช่5คนนี้แต่เป็นคนที่กำลังเข้ามาต่างหากและแล้วคนนั้นก็มาแต่มาภายใน5คนนั้นแหละคนที่อ่อนแอที่สุดหรือหน่วยพยาบาลใน5คนนั้นเป็นคนมี2บุคลิกบุคลิกที่2นั้นมีชื่อเรียกว่าไกอะไกอะเป็นคนที่เก่งพอๆกับยูจิโร่เลยบากิขี้เกียจฟังเลยจะวิ่งเข้าไปต่อยไกอะแต่ต่อยเตะเท่าไหร่ก็ไม่โดนเลยสักครั้งไกอะก็ได้อธิบายให้ฟังว่าตัวเขานั้นสามารถควบคุมอะดรีนาลีนในร่างกายได้ทุกๆส่วนทำให้เขานั้นมีร่างกายที่โกงมากเขานั้นเรียกตัวเองว่าพระเจ้าตอนนั้นเองที่บากิจับขว้างกระเด็นข้ามแม่น้ำไกอะก็กระโดดตามมาแล้วต่อยซ้ำจับบากิทุ่มลงพื้นด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นก็จับทุ่มไปที่น้ำแล้วก็คิดว่าบากิตายแล้วแต่ตอนนั้นเองที่เอนเดอร์เบดสมองส่วนสุดท้ายทำงานอีกครั้งบากิก็ได้ขึ้นมาจากน้ำและต่อสู้อีกคราวนี้บากิพอที่ทำอะไรได้นิดหน่อยแต่ก็ยังต่อยเตะไม่โดนอยู่ดีไกอะบอกว่ากล้ามเนื้อของบากินั้นได้มาจากความเจ็บปวดอยากจะแข็งแกร่งขึ้นกล้ามเนื้อมันเลยไม่เลือกที่อยู่ฝั่งบากิง่ายๆคือกล้ามเนื้อมันไม่เป็นไปตามที่คิดนั่นเองไกอาก็ได้เข้ามาโจมตีบากิต่อครั้งนี้เองที่บากินั้นสวนทางไกอาได้โจมตีเข้าเป้าร่างกายของบากินั้นยังไม่ยอมแพ้ตอนนี้มันตอบโต้เองแต่พอบากิกลับมาตั้งใจก็จะโจมตีไม่โดนบากิเลยตัดสินใจใช้มวยวัดซะเลยนั่นจึงทำให้ถูกไล่อัดจนต้องใช้ท่าตะโกนเป็นท่าที่เขาได้มาจากอินเดียลมที่เขาปล่อยออกมานั้นก็เป็นอาวุธแต่บากีก็ไม่ยอมจับไกอะทุ่มลงพื้นไกอะเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาถนัดคือการใช้สิ่งแวดล้อมไกอะโยนน้ำให้เข้าตาบากีจากนั้นก็รีบจับแขวนคอในตอนที่บากีนั้นหมดสติร่างกายมันก็ตอบสนองเตะทีเดียวต้นไม้ขาดและร่วงลงมาไกอาที่ไม่สามารถทำอะไรบากิได้เลยบากิก็เลยใช้วิธีที่ทำให้ร่างกายไม่ต้องบาดเจ็บคือเอานิ้วชี้ทั้งสองข้างอุดเส้นเลือดใหญ่ไม่ให้ไปเลี้ยงสมองและฝ่ายที่ชนะก็คือบากิและทุกๆคนก็นั่งกินข้าวด้วยกันบากิได้กลับมาที่ริมแม่น้ำเหมือนเดิมและได้เจอกับสไตล์ดัมสไตล์ดัมนั้นตกใจเป็นอย่างมากที่บากิสามารถเอาชนะไกอะได้สไตล์ดัมจึงรีบไปบอกชิโร่บอกว่าบากิได้ยินจากปากหลายๆคนว่าไกอะนั้นเก่งพอๆกับยูจิโร่ ยูจิโร่ที่ได้ยินดังนั้นจึงไม่พอใจและบอกว่าจะแสดงของจริงให้ดูยูจิโร่ได้โทรไปหาประธานาธิบดีและบอกว่าอีก1 ชั่วโมงเขาจะไปบุกที่ทำเนียบหลังจากนั้นยูจิโร่ก็ได้บุกไปและจุดบุหรี่รอให้คนมาเกิน100คนพอคนมาเกิน100คนยูจิโร่ก็ได้ใช้กำลังดันสู้กับคน100คนและได้วิ่งบุกเข้าไปหาประธานาธิบดีอย่างรวดเร็วเหวอกันไปหมดเลยทางด้านบากิก็ได้ไปที่สำนักดาบที่โด่งดังดาบอันเลื่องชื่อนี้นั้นมีแค่ยูจิโร่เท่านั้นที่รับมือได้บากิเลยทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักดาบมาสู้ด้วยจากนั้นการดวลก็เริ่มขึ้นบากิได้รอให้ปลายดาบนั้นมาแตะตัวและจะใช้จังหวะนั้นสวนไปแล้วก็ได้ผลทางด้านยูจิโร่ที่ไปหาเพื่อนของเขาเขาก็ให้เพื่อนของเขาเอาธนูที่เพื่อนเขาคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้มายิงเขาด้วยคันธนูนั้นใหญ่มากใช้แรงดึงมหาศาลลูกธนูก็ใหญ่และแข็งเป็นพิเศษยิงคนธรรมดาได้ตายแน่ยูจิโร่ก็ให้เพื่อนของเขายิงแต่ยูจิโร่นั้นเร็วกว่าจากนั้นแม่ของบากิก็ได้ไปหายูจิโร่แต่ยูจิโร่ก็ได้บอกว่าถ้าวันพรุ่งนี้บากิไม่ทำให้เขาพึงพอใจได้แม่ของบากิก็จะหมดประโยชน์แล้วก็ไล่แม่บากิออกมาพอลงมาข้างล่างก็เจอกับบากิแม่ของบากิได้ร้องไห้ฟูมฟายเอาแต่โทษบากิที่แข็งแกร่งไม่พอทั้งทุบทั้งตีแต่บากิก็ไม่ว่าอะไรบากิบอกว่าถ้าบากิชนะยูจิโร่ได้บากิอยากให้แม่แบ่งความรักมาให้เขาบ้างสักนิดนึงสักเสี้ยวเดียวเท่านั้นแม่บากิก็วิ่งหนีไปบากินั้นช่างน่าสงสารจริงๆพ่อแม่ไม่มีใครรักเลยก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบากิภาค1 part ที่1นะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย